เอาสังกะสีนะครับผมมาตัดขนาดที่ใช้ก็ประมาณสองเมตรนะครับผมตัดออกนี่แล้วก็อันนี้ขึ้นรูปด้วยเชือกก่อนนะครับจะได้ง่ายแล้วก็เอาลวดนะครับมามัดอย่าใช้เชือกมัดหน้าเดี๋ยวไหม้แล้วก็ขาด มัดเป็นปล่องนะครับหรือใครจะมีท่อก็ใช้ท่อก็ได้หลังจากนั้นก็เจาะปี๊บทั้งสี่ด้านนะครับให้อากาศถ่ายเทได้ แล้วก็เจาะตูดปี๊บ นี่ครับ เจาะเป็นกากบาทนะครับผมเพราะเราจะเอาท่อที่ทำเมื่อกี้เนี่ยใส่เข้าไป งัดขึ้นมาฝับ นี่ครับ ใส่เข้าไปชุบนี่ เรียบร้อย หลังจากนั้นก็เตรียมฟืนนะครับผมก่อฟืนเลยจุดไฟเผาฟืนซะ เตรียมดินไว้ด้วยนะจ๊ะ หลังจากนั้นก็ครอบไฟครับอันนี้ระวังนิดนึงนะฮะร้อน เสร็จแล้วก็เอาดินโปะข้างล่าง แล้วก็โปะด้านบนรอยต่อนะครับผม หลังจากนั้นก็นำแกลบมาถมได้เลย จะมากจะน้อยก็แล้วแต่นะครับผมแต่ทำครั้งหนึ่งก็เอาให้เยอะๆเลยฮะ แล้วก็ปล่อยให้ไฟมันเริ่มไหม้จากข้างในนะครับความร้อนจะค่อยๆเผาจากด้านบนนะครับผม ค่อยๆออกมาอย่างตรงที่เป็นสีดำ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้มันก็จะกลายเป็นขี้เถ้านะครับผมใช้ไม่ได้ ใช้เวลานานพอสมควรครับผม หลังจากนั้นก็เอาน้ำรดแล้วก็ ให้มันเย็นแล้วก็เอาไปปลูกได้เลยเสร็จแล้วครับการทำแกลบดำง่ายไหมครับ